การผจญภัยในโลกของของเล่นแสนซน มีวันหนึ่งในห้องนอนของน้องมิ้น เด็กชายวัยเจ็ดขวบ ที่เต็มไปด้วยของเล่นมากมาย ทันทีที่น้องมิ้นหลับไป ของเล่นทุกชิ้นก็เริ่มเคลื่อนไหวอย่างน่าตื่นเต้น ตุ๊กตาหมีตัวใหญ่กลายเป็นหัวหน้ากลุ่ม มันยืนขึ้นและบอกว่า คืนนี้เราจะไปเที่ยวกัน และทุกของเล่นก็เริ่มกระโดดลงจากชั้นเก็บของ อย่างสนุกสนาน รถแข่งสีแดงวิ่งไปอย่างเร็วจี๋มันจะจัดการแข่งขัน แต่แล้วมันก็ชนเข้ากับบ้านตุ๊กตาทำให้ตุ๊กตาบาร์บี้ล้มลงไปในถังของเล่น เสียงหัวเราะดังลั่น ฮ่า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 สนุกจังเลย เครื่องบินของเล่นตัดสินใจบินขึ้นไปบนเพดาน แต่บินไปไม่ถึงไหน มันก็ติดเข้ากับพัดลมเพดานหมุนติ้ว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 ไปมาจนสุดท้ายหลุดออกมา ทุกคนก็ต่างหัวเราะสนุกสนาน เย้สนุกจังเลย เมื่อถึงเช้าทุกของเล่นก็กลับเข้าที่เหมือนเดิมไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่น้องมินรู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างแปลกๆ จึงบอกแม่ว่า แม่ครับ ของเล่นของผมดูเหมือนมันจะสนุกกันเองตอนผมนอนหลับครับ คุณแม่หัวเราะและตอบว่า บางทีลูกอาจจะฝันไปนะลูก แต่ถ้าของเล่นของลูกเหล่านั้นสนุกจริงๆ ลูกคงมีเพื่อนสนุกมากเพิ่มขึ้นเลยล่ะ ดีไหมล่ะ